เขาจะได้ขายที่ตลาดหมดแล้วนี่หนีมันพุงดอกเนาะ
อ้าวสวัสดีครับ ได้หยังกินเนาะ ได้หยังกิน
มือซุ่มมือเสียงก็พักก็เขาปั่นคนละมุ้งของเรื่อง
คำบักใหญ่นึงติโอ้ยบ่ต้องอายบ่ต้องอาย
ครับเหมือนครับกินส้ม
ผู้เบาครับผู้เบา
กินยำมะม่วง
ผู้เบามาใหม่
ครับผมจะพูดรอๆดอกครับไป
เราพูดรอๆดอกฟาร์มไก่ ไม่ยำฟาร์มไก่ นี่ บ่ได้หยังมาฝากดอกมื้อนี้ได้เกลือ มาตรฐานมาพี่น้องได้เกลือมาฝาก
เบิดแล้วสงสัย
บ่มีเกลือกินนั่นฟาร์มไก่
สงสัยสงสัยเครื่องปรุงมันจะมาเบิดเรื่องขาดเกลือว่ะ
เอ้ย แบ่งเกลือมาให้แบ่งเกลือมาให้อ้าวเอ้ยอย่างน้อยนี่เบาเยานี่สวัสดีครับนี่เด็กใหม่คือกันครับพี่น้องนี่ เบาเยาโอ้ล้างแครอทผู้ใดเอาแครอทมาให้ เนี่ยอันบ่ ตาอันบ่มาให้พุ่นครับผักหอมพี่น้อง พี่น้องแรงงานไทยเฮาแบ่งปันกันคือเก่า สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ก็มาฟาร์มไก่ครับพี่น้องฟาร์มไก่คือเก่า มายามมาเยี่ยมมายามคนใหม่ครับพี่น้องบ่าวเยา บ่าวสะพี่น้อง บ่าวเยาบ่าวสะบ่าวเสกสามบ่าวพี่น้องอยู่น้ำกันมื้อนี้ ว่าที่แรกผมก็ว่าสิบ่มาดอกครับพี่น้องอากาศมันหนาวช่วงนี้ฝนตกเย็นงานก็บ่ได้เฮ็ดพอดีบ่าวเยาว่าบ่มีเกลือว่าซั่นพี่น้อง มาใหม่บ่มีเกลือว่าพี่ว่าน้องเพิ่นเอาผักหอมมาให้สิคั่นสมผักกันพี่น้อง ก็เลยแวะมาจักหน่อยพอดีแดดออกพี่น้องมื้อนี้ฝนตกแดดออก ก็จะเอาเกลือให้เพิ่นจักหน่อยก็จะเข้าบ้านนะครับพี่น้องเพราะอากาศหนาวบ่ได้อยู่กินข้าวเพิ่นดอกครับมื้อนี้ นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวจะพามาสัมภาษณ์จักหน่อยคนใหม่นี่เป็นจังไดมาจังไดนะครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศนำกันครับพี่น้องครับนี่ครับพี่น้องว่าหั่นก็พอดีบ่าวเยาเพิ่นนั่น ล้างหอมครับพี่น้องล้างหอมล้างแครอทพี่น้องไว้พุ่น เบาอันออกมาฝากพี่น้องกันว่าโอ้ยมาไว้ใกล้ถังขยะแถวเนาะบ้านเนี่ย มึงเนี่ยพี่น้องไว้ข้างถังขยะเลยของกินเบาเยาบ่ได้การครับพี่น้องหอม เบาอันออกมาฝากเพิ่นว่าจะคั่นสมไว้กินพี่น้องเบาเยาพอดีเกลือบ่มีมาใหม่พี่น้องเครื่องปรุงก็บ่มี อิหยังก็บ่มีหัวตะมาฮอดได้สองมื้อบ่เบาเยาสองมื้อเด้เนาะ แต่ว่าเบาเสกมาก่อนแล้วทำความสะอาดถ่าเพิ่นว่า
นั่นใครเยนอนเล่น
เออนอนเย็นนี่เพิ่นครับพี่น้องหอม หัวใหญ่ หลายพี่น้องแรงงานไทยเฮามาฝากกัน อันนี้ก็ ต้นหอมผักชีบ่เนี่ยผักชี ผักชีกับกระเทียมพี่น้อง ผักชีกระเทียมครับ ผักชีกระเทียมเฮ็ดหยังกันเบาเสกกันนะ
ว่าที่ย่างครับ
ว่าสิย่างหัวหมู
ย่าง หอม
เพิ่นน่ะ
แจ่มเจ๊
ให้กินน้ำเด้อ
เกียร์จะมาอยู่เอ้ยได้กินอยู่กันมีส่วนรวม
ปัด มีส่วนร่วมอยู่เนี่ยเอาเกลือมาอยู่เอาเกลือมาอยู่ให้มีส่วนร่วมเด้อกินน้ำเด้อเฮ้ยพี่น้อง
เกียร์
อันนี้ก็เบ้าเสกนี่ก็กลับไปนี่ก็พ่อกันกับผมอยู่ประมาณสองเดือนพี่น้องเพิ่นกลับบ้านก่อน อันนี้ก็ถือว่าโดนนี่เนาะกลับไปจักปีเนี่ย
เห็นบ่
หลายปีเด้ห้าปีวะกลับไปนะ
สี่ปีห้าปีมันบ่แต่ยอ
สิบโอ้โอ้ก็ห้าปีเนาะแต่ผมกลับไปก็
ผมมาแทนเพิ่นน่ะ
ฮะ
เพิ่นมาแทนเพิ่น
ห้าปีแล้วเนาะ
ห้าหกปี
เออเกือบหกปีหมดแล้วแต่ผมกลับไปก็สองปีแล้วก็ไปอยู่บ้านนะนี่ครับพี่น้องมีโอกาสได้กลับมาคือเก่า มาอยู่ในจ้างเก่า ครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับพี่น้องแรงงานไทยเฮาเป็นจังไดคิดว่าจังไดคิดว่าสิได้มาอีกจักเทื่อบ่ในความคิด
ก็ ยิ่งเลยล่ะ
ก็จังไดล่ะก็บ่คิดเด้เนาะ
เออคันว่ามันไอ้บินมาบ่ได้ก็ว่าที่มาทางหูน้ำเขาบ่ล่ะพัดเขาปิดหูอีกก็เลย มีโอกาสอยู่
<laughs> มีโอกาส
เออได้อย่างว่านะ
เพราะว่าบ่มีผู้ใดคิดว่าสิได้มาเด้พี่น้องนี่ประเทศนี้มาได้เที่ยเดียว
วันนี้มาทางหูน้ำเขาพัดว่าตันไปแล้ว
เออ นี่มาเที่ยเดียว นี่ครับพี่น้องถือว่าโชคดีครับพี่น้อง
ดีครับโชคดีครับได้มีโอกาสมา
ครับมีโอกาสได้มากลับมาเฮ็ดงานอีก เพราะว่าอิสราเอลก็ถือว่าบ่ได้ขี้ร้ายเนาะบ่เลี้ยงรายได้เฮาก็พอได้อยู่ ก็บ่ได้ถือว่าขี้ร้ายนะครับพี่น้องแล้วก็การอยู่การกินพี่น้อง กับข้าวกับน้ำหรือว่าเป็นพวกผักนี่ก็บ่อึดบ่อยากพี่น้องแรงงานไทยเฮาก็หามาฝากกันนี่ครับบ่ได้ซื้อครับพี่น้องบ่คือทางอื่นครับ นี่ครับแล้วแต่ผู้ใด สิกินนะครับพี่น้อง แต่บ่มีขายครับพี่น้องมีแต่มาฝากกันแบ่งปันกันนะครับ ที่อยู่ที่เสาบ้านพักเพิ่นก็สะอาดสะอ้านดีพี่น้องพุ่นเบาเหยา
นั่นแหละ
โทรเมียบ้านบ่เบาเหยา เบาเหยากลับบ้านได้โดนมาไหน แปดเดือน โอ้ยถือว่าไป
รับรายเกณฑ์
ถือว่าไปพักผ่อนไปแปดเดือน แต่ว่ารู้สึกว่าอ้วนขึ้นนี่เด้กลับไปอยู่บ้านอ้วนขึ้นกว่าเก่าเด้เนาะ ใส่เสื้อลายสั้นบ่แม่นดอกอ้วนขึ้นอยู่คน <laughs> นี่ครับพี่น้องก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องแรงงานไทยเฮามาเยี่ยมมาย่ำกัน ธรรมดาบรรยากาศกำลังดีพี่น้องนี่ แต่ว่าอันนี้อันนี้ไปพักบ่บ่โดนครับพี่น้องนี่บ่าวสะนี่ ป๋าสะนี่ไปได้จักเดือนครับนี่
สามเดือน
สามเดือน
ครับ
อ๋อพอดี พอดีตอนนั้นได้ข่าวว่าสิอยู่ได้คือว่าสิอยู่ต่อแล้ว
ตอนแรกว่าจะอยู่แต่ทางบ้านบอกโอ้
วันนี้กำลังเฮ็ด ย่างล้างแต่เหนื่อยแล้วหัวหมู
อย่าให้กลับแม่ก็ไม่สบายใจ
โอ้แม่ก็บ่สบายใจก็เลยจำเป็นก็ต้องกลับไปก่อน
ใช่ครับ
อืม
อายุครอบครัว
เออพอดีนายจ้างให้กลับมาเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
เออนายจ้างกลับมาก็ถือว่าโชคดีไปเนาะ มันมีโอกาสนะเพราะว่ามันบ่แม่นโอกาสนี้บ่แม่นว่าจะได้ง่ายเด้นะ เพราะว่าส่วนมากคนใดที่ว่าครบแท็กไปแล้วกลับไปบ่มีสิทธิ์ที่ว่าได้กลับมาประเทศอิสราเอลอีกนะ อยู่ประเทศนี้เนาะ
ครับ
เขาบ่ยิงกันบ่ได้มา
เออถ้าถ้าเกิดว่าบ่เกิดสงครามก็บ่ได้มา
ใช่
ว่ายังไงไปพอดีเกิดสงครามเขาก็เลยเปลี่ยน เขาก็เลยเปลี่ยนใหม่เพราะว่าขาดแคลนแรงงานไทย
ใช่
แต่ว่าก็ถือว่า บางคนก็อาจจะว่าเสี่ยงอยู่เนาะลองเว้าสู่พี่สู่น้องฟังแหน่อยู่เขตเฮาเป็นจังได
เขตเราได้ปลอดภัยดี
เออปลอดภัยหายห่วงบ่มีปัญหาเพราะว่าเพิ่นรบกันก็จะรบอยู่แต่ในเขตเพิ่นจังซี่นะ
ใช่
เขตที่เฮาเฮ็ดงานก็เฮ็ดงานปกติ แค่ว่างานก็จะลำบากขึ้นมาจักหน่อยนึง
ครับ
เพราะว่าการขนส่งการหยังหลายๆอย่างก็บ่ค่อยดี เพราะว่ามันเกิดสงครามเนาะ
ครับ
หรือว่าเรทเงินเรทหยังก็อาจจะบ่ค่อยดีปานใดก็บ่เป็นหยัง
ถือว่าโอเคอยู่
ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ
ครับ
คือยังพวกผมนี่เฮ็ดงานอยู่ปากม่วงพี่น้องก็ถือว่าลำบากกว่าเก่าหลายแต่ก่อนจากที่ว่า
โอ้ย ตัวคนไปแล้วนี่เนี่ยเนี่ยตัวตาเห็นน่ะ
เป็นคน อีหยังบาดนี่จมหยังบาดนี่เว้าเสกนี่
นอนกอกันเอเล่อยู่ว่ามัน
โอ้ ย
นอนพักร้อนที่สุด
โอ้แม่นอันนี้
งานหนักใส่แหละ
ได้นอนได้นอนพี่น้องนอนอีหลีบ่ได้ตัวนี่สองอาทิตย์แล้วฝนตกบ่ได้เฮ็ดงานนี่ นอนอย่างเดียวเลยสองอาทิตย์
ได้ครับแต่ข่อยว่ารูปอาทิตย์กว่าเนี่ยรวมๆเนี่ยตอนนี้พอสามชั่วโมงไป
เออยังได้เฮ็ดงานว่าสามชั่วโมงอยู่เพิ่นว่าเฮ็ดจังได๋พี่น้องฝนตกอยู่นี่เฮ็ดบ่ได้งานสวนแต่ว่าฟาร์มไก่เพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่ในโรงเรียนเนาะพี่น้องอยู่ในฟาร์มก็เฮ็ดได้ปกติ สบายหายห่วง แต่พวกผมเตี้ยพี่น้องพวกแขกพวกอาหรับคือว่าคนยิวเพิ่นบ่จ้างพี่น้อง จำเป็นก็เลยได้เฮ็ดเองเบิดทุกอย่างบัดงานก็หนักบัดนี้งานหนักงานหลายนะคนหน่อยประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ก็เลยจะหนักจังหน่อย นี่ครับก็ถือว่าโชคดีเนาะป๋าเนาะกลับไปอยู่บ้านเป็นไดสามเดือน
ใช่ ก็
เฮ็ดหยังเนี่ย
ก็ปลูกพวกข้าวโพดแตงโมเมลอน
อืม
แตงกวาถั่วฝักยาว
อ๋อเฮ็ดแบบเกษตรผสมผสานบ้านเฮาไปปลูกไปพอได้
ใช่ ใช่
นี่ได้เก็บผลผลิตไปเนี่ยไปเฮ็ดนี่
ได้เก็บแต่แตงกวาแล้วก็
ได้ ได้เก็บแตงกวาได้ขายอยู่บ่
ก็ยัง
ยังไม่ได้ขาย
ครับเพิ่งชุดแรก
โอ้ชุดแรกพอดีก็เลยได้
ครับ ผมก็ได้มา
มาพี่ก็เลยก็เลยเว้าสู่ทางบ้านผู้เฒ่าก็เลยอนุญาตให้มา
ใช่ครับตอนแรกเมียบอก
อ๋อ
ไม่อยากให้มาบอกมาปีเดียว
อ๋อให้มาปีเดียวอ๋อ
เพราะว่า คุยกับยายสมโพธิต่อ
นึกว่าฟันมือ ปวดปวดฟันนี่
อ๋อ
บอกว่า
เมื่อไหร่เฮ็ดหยัง
มาปีเดียวเพราะว่าผมกลับก่อนเลย
อ๋อ อ๋อคือว่าป๋านี่นายจ้างต่อให้แล้วป๋าก็เลยกลับไปกลับไปพัก
ใช่ใช่ ใช่
เพื่อให้ทางบ้านสบายใจ
ครับ
พอดีกับช่วงที่ว่าเพิ่นโลกไก่บ่มีไก่เนาะ
ใช่ไม่มีไก่
ก็เลยไปพักได้บัดนี้กลับมาอีกก็คือว่ากลับมาเฮ็ดงานอีกแค่ปีเดียวก็กลับแล้ว
ครับ
อ๋อเพิ่นก็เลยให้มา
ครับ
แต่ว่าพูดถึงว่าอยู่ทางนี้มันก็รายได้เนาะมันก็คือว่ามันเห็นซุเดือน
ใช่ ใช่
บ่คือบ้านเฮาบ้านเฮาเฮ็ดการเกษตรมันก็ แล้วแต่ตลาดแล้วก็แล้วแต่ผลผลิตเฮาอีกแม่นบ่ล่ะมันก็จะมีหน่อยมีหลายแต่ว่าก็พูดถึงว่าความสบายใจก็อยู่บ้านก็สบายใจกว่าเนาะ
ใช่ครับมีครอบครัว
สำบายบ่ได้เงินละอยู่
เออแต่ว่ามันก็บ่ได้เงินเออแต่ว่ามาพี่ก็ปลอดภัยดีบ่ต้องเป็นห่วง
พี่ก็สำบายนอนแต่บ่ได้เงินแต่เด้อ
เออ ปากม่วงก็สบายคือกันพี่น้องนอนอยู่ก็บ่ได้เงินปากม่วง
เออ
บ่าวเหยาเนี่ยไปอยู่บ้านเจ็ดแปดเดือนเฮ็ดหยังไปอยู่บ้าน
ก็อยากมาอยู่ครับวีซ่าก็ว่างอยู่บางม่วงแต่ว่าเขายังหาเงินที่จ่ายชุมนอนอยู่นี่บ่ทันได้เบิดอยู่เนี่ย
ครับตลอดมีแต่งาน
ขับแตรถ มีแต่งานงานอีหยัง
งานพบ
งานศพ เอาคือว่าจังซั่นไปเฮ็ดอีหยัง
เออช่วยงานญาตินะ
งานหยาดหลายดิ
โอ้ญาติหลาย ได้ซอยแต่งานบ่ได้เฮ็ดงานเจ้าของจักเทื่อ ขับแตรถ
สบายใจ
นี่ก็พี่น้องแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะอาชีพแต่ละคนเนาะไปเนาะคืออย่างผมไปอยู่บ้านก็ไปปลูก นั่นปลูกนี่พี่น้องแต่ผมก็บ่ได้ขายมีแต่แบ่งปันกันกินปลูกเล็กๆน้อยๆไปอยู่บ้านก็ไปสร้างบ้านพอดีแล้วก็เงินเบิดพี่น้อง เงินเบิดบ่มีทางไปก็ได้โง่กลับมาคือเก่าพี่น้องก็ถือว่าโชคดีอยู่ที่กลับมาได้นะครับพี่น้อง ไปไต้หวันก็อกหักมาพี่น้องเบิ่งแล้วก็บ่น่าจะ
อ่า
บ่น่าจะเบิดหนี้ครับพี่น้องอยู่ไต้หวันครับ ก็เลยจำใจก็เลยตัดสินใจมานะครับพี่น้อง
แต่ใครก็ซุปไอ้คนที่ไปแล้วเอาเมียไปทิมไว้พุ่นนิ้วพี่
เออ เออแต่ละคนที่บ่คือกันติ
ครับ
แต่ว่าบางคนนี่เพิ่นอยู่ได้เนาะไต้หวันก็บ่ได้ว่าดอกมันรายได้มันหน่อย
กับเมียน้องซองมาเป็นครูเพราะจะได้เก็บเงินซอยกันแบบทิมเมียพุ่นมาพี่
เออ เออ รายรับหน่อยแต่ว่ารายหักหลาย คนที่เพิ่นอยู่ได้คือว่าเพิ่นทางบ้านเพิ่นบ่ได้เดือดร้อนทางบ้านเพิ่นบ่มีรายจ่ายหลายนะครับพี่น้องก็เลยอยู่ได้ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง
แต่ก็มีความสุข
ครับแต่ก็มีความสุขอยู่แต่สำหรับผมนี่ก็คือว่าตราบใดที่พอดิ้นได้ก็ดิ้นไปสู่ไปซะก่อนนะครับพี่น้องหาทางที่ว่ามันดีที่สุด
มันเก็บได้ก็ได้อยู่เด้อ
ครับ เพราะว่าเฮาไปอยู่หั่นก็อย่างน้อยๆก็
แต่อยู่บ้านไปอ่ะ
มันก็จะบ่มีเงินเก็บนะอยู่ไต้หวันแต่มันจะมีเงินกินเงินจ่ายอยู่
ได้งัวตัวหนึงอยู่ด้วยล่ะ
ครับก็แล้วแต่คนครับพี่น้องบางโรงงานก็ดีก็บ่ได้ว่าเนาะ
งัวตัวเดียวสิ สิไปได้งั
คือกันก็มาอิสราเอลล่ะบางคนก็ถือนายจ้างดีเงินดีก็ถือว่าดีไป นายจ้างบ่ค่อยดีก็ ลำบากจักหน่อยเงินก็บ่ค่อยดีก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องครับ นี่ครับบรรยากาศแรงงานไทยเฮาครับพี่น้องก็ ถือว่าโชคดีครับพี่น้องได้กลับมาพ้อกันอีกเทื่อนึงบ่ได้คิดว่าจะพ้อกันนะครับพี่น้องขนาดอยู่บ้านนี่ กลับบ้านไปโทรหากันว่าสิไปหากันยังบ่มีโอกาสครับพี่น้องจักยากยังอยู่บ้านบ่ได้ไปหากันจักเทื่อ
ฟังเสียงเห็นหน้ากัน
ครับมานี่ก็มาพ้อกันคือเก่า นี่ครับก็ถือว่าโชคดีอยู่พี่น้องมาสู่ต่อไป สัญญานี่ของผมนี่ก็น่าจะเป็นสามปีครับพี่น้องเห็นเพิ่นเอ ทางบริษัทเพิ่นบอกมาแจ้งมาว่าสัญญาสามปีนะครับมาเที่ยวนี้แต่ว่านายจ้างบอกว่าสามารถอยู่ได้เรื่อยๆ คือว่าคล้ายๆกับว่าเฮาครบแล้วแต่เฮายังเฮ็ดงานได้หรือว่า เฮาเฮ็ดงานดีอยู่นายจ้างเพิ่นเอาเพิ่นก็จะต่อให้เฮาก็สามารถอยู่ต่อได้ครับพี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้องก็สู้ไปเรื่อยๆครับก็บ่มีหยังแน่นอนนะครับ บางคนว่าจะมาปีนึงก็อยู่ฮอดห้าปีก็มี บางคนว่าจะมาห้าปีอยู่สามเดือนกลับก็มีพี่น้องบ่มีความแน่นอนครับ <laughs> คือกันก็ผมไปไต้หวันแล้วครับพี่น้องว่าจะไปอยู่จักสามปีอดสาเอาก็ยังอยู่ได้สี่เดือนพี่น้องสี่เดือนก็กว่าก็ จำเป็นก็ต้องได้กลับคือเอาครับพี่น้องบ่มีความแน่นอนนะครับก็ประมาณนี้ครับ
เออว่าแม่มันน่ะบ่ได้
ก็บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้มาหากันก็ทักทายกันก็จะ คุยกันจักหน่อยครับพี่น้องผมก็จะเข้าบ้านครับเพราะว่าอากาศหนาวแฮงครับช่วงเนี้ย เพราะว่าฝนจะตกครับพี่น้องจักหน่อยฝนก็จะมาอีกแล้วบ้านนี้ก็จะเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็แดดนะครับพี่น้องครับนี่ครับบรรยากาศฟาร์มไก่เบาเย้าครับพี่น้องนี่ครับ
อาหารที่เอามาส่งเบิดเด้อจัง
เพิ่นก็ เพิ่นก็สามารถที่ว่าเฮ็ดงานได้คือเก่าครับพี่น้องเพิ่นน่ะฝนตกก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องเป็นฟาร์มไก่ แต่บ่มีไก่ครับพี่น้องช่วงนี้ไก่บ่มี เพิ่นก็จะแบบว่าทำความสะอาดแล้วก็เตรียมอุปกรณ์นะครับไก่ก็จะลงประมาณวันที่ยี่สิบครับพี่น้อง ประมาณวันที่ยี่สิบกว่านะครับไก่จะลงครับพี่น้องจังจะได้เริ่มเลี้ยงไก่ครับพี่น้อง ก็จะทำความสะอาดแล้วก็เบิ่งพวกอุปกรณ์เพิ่นเตรียมพร้อมไว้ครับพี่น้อง ก็จะมีคนไทยเฮาอยู่นี่สองคนครับเป็นปาสะ ปาสะกับเบาเย้าครับพี่น้องเอาสิเอาไปใส่อีกผลิตนะ ก่อไฟอีกแล้วเบาเย้าครับพี่น้องคนดังอีกแล้วครับพี่น้องเบาเย้า คนดังครับพี่น้องดังไฟ แล้วก็จะมีฟาร์มหนึ่งครับพี่น้องผลอยู่ทางพุ่นครับพี่น้องฟาร์มหนึ่งก็จะเป็นบ่าวเสกครับอยู่พุ่นกับคนบ้านเพิ่นนะครับมีอยู่สี่ฟาร์มครับอยู่เนี่ยฟาร์มไก่นะครับ นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องมาเยี่ยมมายามนี่ครับพี่น้องก็ประมาณนี้ครับสำหรับบรรยากาศฟาร์มไก่ครับพี่น้องก็มาเยี่ยมมายามกันคือเก่าล่ะคนไทยเฮาอยู่ไสก็ได้ แต่ว่าก็ช่วงนี้ก็จะไปยากจังหน่อยครับพี่น้องหน้าฝนก็จะเละจังหน่อยนะครับก็บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ บ่มีหยังมาฝากดอกครับมีแต่เกลือครับมาให้เบาเยามื้อนี้ ก็จะแบ่งเอาหอมจังหน่อยครับพี่น้องขึ้นไปเพราะได้กินอยู่บ้านครับพี่น้องครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับน้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผม ครับสวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันไหมครับพี่ๆน้องครับนี่ครับบรรยากาศฟาร์มไก่ครับพี่น้องครับ สู้ๆทุกคนครับพี่น้องแรงงานไทยเฮามาแล้วก็สู้ๆครับพี่น้องครับดีก็อยู่บ้านครับพี่น้องครับ ครับคลิปหน้าพ้อกันไหมครับ